Apple Watch SE 3 Apple Watch 11 ราคาต่างกันเกือบ 1 เท่าตัว เลือกซื้ออันไหนดีคะคุณพี่ เห็นเขาบอกว่ามีเซ็นเซอร์บางตัวต่างกัน โอ๊ยสับสนไปหมด ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยววันนี้แก๊ปมาช่วยตัดสินใจค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่CHITCHON Channel นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้กวางสาวก็จะมาพราวรีวิวให้ฟังกันอีกแล้วนะคะทุกคน แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด Subscribe ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ กลับมาค่ะทุกคนต้องบอกว่าวันนี้นะคะแก๊ปก็จะมารีวิว Apple Watch ให้ฟังกันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งจริงๆแก๊ปอะมีทำคลิปรีวิว Unbox เปิดกล่องไปแล้วทั้ง SE 3 และรุ่น 11 นะคะ สามารถไปย้อนดูได้ แต่ว่าวันนี้เรามาตามคำสัญญานะคะ หลังจากที่แก๊ปได้ลองใช้น้องทั้งสองคนสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ มีข้อดี มีข้อเสียยังไงบ้าง ใครเหมาะกับ SE 3 ใครเหมาะกับ 11 เดี๋ยววันนี้แก๊ปมาแชร์ความเห็นจากประสบการณ์ส่วนตัวให้ฟังค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ต้องบอกว่าปีนี้ปี 2025 เปิดตัว Apple Watch มา 2 รุ่น SE 3 กับ 11 ตัว SE 3 จะเป็นรุ่นที่คุ้มค่าตัวประหยัดตัวเริ่มต้นของปีนี้นะคะ แล้วก็ฝั่ง 11 เนี่ย ก็จะเป็นรุ่นกลางนะคะ ซึ่งจะมีฟังก์ชันและออปชันเซนเซอร์ครบๆเลยนะคะของทุกปี ซึ่งคลิปนี้นะคะ แก๊ปก็จะมาแชร์ความคิดเห็นส่วนตัวให้เพื่อนๆฟังนะคะ ในแง่ของผู้ใช้งานทั่วไปเนาะ แล้วก็ประสิทธิภาพต่างๆในการใช้งานในชีวิตประจำวัน ต้องบอกก่อนว่าอันนี้จะไม่ได้เจาะลึกเยอะเรื่องสเปคแล้วนะคะ แต่ว่าจะมาแชร์มุมมองความเห็นส่วนตัวในการใช้งานให้ฟัง มาเริ่มกันก่อนเลยนะคะ เรื่องแรกที่จะพูดถึงเป็นเรื่องของหน้าจอนั่นเองนะคะ หน้าจอของ Apple Watch SE 3 จะมี 2 ขนาดก็คือ 40 มิลกับ 44 มิล และหน้าจอของรุ่น 11 ก็จะใหญ่กว่ารุ่น SE 3 ประมาณ 2 มิลนะคะ ก็คือ 42 มิลกับ 46 มิล ซึ่ง SE 3 ที่อยู่ในข้อมือของแก๊ปตัวนี้เป็นขนาด 40 มิลนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะสำหรับ Apple Watch รุ่น 11 ของแก๊ปจะเป็นขนาด 46 มิล อันนึงจอเล็ก อันนึงจอใหญ่นะคะ แต่ไม่เป็นไรวันนี้แก๊ปเปรียบเทียบให้ฟังค่ะ เรื่องแรกเรื่องของขนาดหน้าจอ ถ้าทุกคนจะเห็นเขาจะมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่เนาะ แก๊ปจะเปรียบเทียบแบบนี้ ซึ่งของรุ่น SE 3 มาเธอ จอที่ให้เนี่ยขอบจอเขาจะใหญ่กว่า แต่รุ่นที่เป็นรุ่น 11 เนี่ยขอบจอเขาจะบางกว่านั่นเอง อันนี้เป็นความต่างอันแรกเลยของซีรีส์ SE กับซีรีส์ 11 ธรรมดา ความต่างส่งผลต่อการใช้งานยังไงบ้าง เรื่องแรกเลยเป็นเรื่องของการมองหน้าจอต่างๆ ก็คือขอบจอตัว SE 3 เนี่ยพอมันหนากว่าเนี่ย 1 เลย ภาพที่แสดงมาเล็กกว่า 2 เลยการจับสัมผัสมุมจอก็จะสู้ตัว 11 ไม่ได้ มาที่เรื่องความสว่างหน้าจอกันบ้างนะคะที่ต่างกัน SE 3 1,000 นิต 11 2,000 nit จะเห็นว่า nit หน้าจอเนี่ยตัว 11 จะสว่างกว่า 1 เท่าตัวเลยนะคะ แต่เธอฉันจะบอกว่าสำหรับฉันเนาะถ้าใช้งานกลางแจ้งจากความคิดเห็นส่วนตัวฉัน 1,000 nit หรือ 2,000 nit ไม่ได้ส่งผลมากเนาะเวลาออกไปใช้ outdoor ข้างนอก แต่มันจะต่างตอนใช้โหมดไฟฉายนั่นเองนะคะ Apple Watch เนี่ยเขาสามารถเอาหน้าจอเนี่ยทำเป็นไฟฉายได้ด้วย ซึ่งตัวนี้ที่ต่างกันเนี่ยก็จะให้ความสว่างของแสงที่ต่างกันนั่นเอง แต่แอบกระซิบจากความเห็นส่วนตัว ถ้าเอามาเทียบกันแน่นอนว่า 2,000 nit สว่างกว่า แต่เธอฉันจะบอกว่าในชีวิตจริงที่ฉันใช้นะคะ SE 3 ตัวนี้ 1,000 nit ขนาดหน้าจอเล็ก ก็ใช้เป็นไฟฉายตอนกลางคืนได้เลิศมากๆแล้วนะคะ ถ้าไม่ได้เอามาเทียบกัน 2 ตัวเลยเนาะ ใช้เดี่ยวๆในชีวิตประจำวัน จริงๆ ฉันมองว่า 1,000 nit ก็เพียงพอแล้ว ยิ่งถ้าตื่นนอนกลางดึกมาเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ย ไฟหน้าจอประมาณ 1,000 nit อะไรเงี้ย รับรองว่าสว่างพอเห็นทางเดินไปห้องน้ำแน่นอน ไม่ต้องเปิดไฟให้แสบตาเลย และเรื่องสุดท้ายที่พูดเกี่ยวกับหน้าจอเป็นเรื่องของ Always-On Display นั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าปีนี้ SE 3 มี Always-On Display มาให้แล้วด้วยนะคะ ใครที่ไม่เคยใช้ Apple Watch อาจจะไม่ทราบ สมัยก่อนซีรีส์ SE เนี่ยจอเขาจะไม่ติดตลอดเนาะ จะดับเวลาทิ้งข้อมือแล้วจะติดเฉพาะหยิบขึ้นมาดูเท่านั้น แต่ปีนี้จอติดตลอดทุกรุ่นแล้วนะคะของ Apple Watch นั่นหมายความว่า SE 3 ปีนี้จอติดตลอดเหมือนรุ่นพี่ 11 เลย ซึ่งตรงนี้เป็นการลดช่องว่าง gap ตรงนี้เลยนะคะทำให้ตัว SE 3 ปีนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆ ถือว่าแก้ pain point ของซีรีส์ SE ได้จบแล้วนะคะ ตอนนี้จอติดตลอดแล้ว เรื่องต่อไปที่จะพูดเป็นเรื่องของเซนเซอร์นั่นเองนะคะ แน่นอนว่าหลายคนที่เลือกซื้อนาฬิกา Apple Watch ก็ต้องเป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องของเซนเซอร์ เพราะว่าเราซื้อมาเพื่อ tracking การออกกำลังกายต่างๆ ถูกไหมคะ ซึ่งแน่นอนว่าเธอฉันจะบอกเลยว่า SE 3 ปีนี้ให้ครบมาเหมือนปีก่อนๆเลยก็คือ มีการวัด heart rate หัวใจได้นะคะ แล้วก็จับมอนิเตอร์การนอนได้ หลับลึก หลับกลาง หลับตื้นนะคะ หรือออกกำลังกายโซน 1 โซน 2 โซน 3 เนี่ย สามารถตรวจจับได้หมด เรียกว่าการเคลื่อนไหวต่างๆ Fitness Link นะคะ สามารถเก็บรายละเอียดแล้ว report เราสามารถมอนิเตอร์การออกกำลังกายได้ครบถ้วนเลย และที่สำคัญก็คือมีเซ็นเซอร์ในการแจ้งเตือนเมื่อมีการล้มมาให้ด้วยนะคะ เรียกว่าเซ็นเซอร์พื้นฐานทั้งหมด SE 3 มีมาให้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ แล้วความต่างจากรุ่น 11 มีอะไรบ้าง รุ่น 11 นี้จะมีเพิ่มเซ็นเซอร์ ECG มาให้นะคะ ก็คือตรวจวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ในการวัดออกซิเจนในเลือดมาให้ด้วยนะคะ อันนี้เป็น 2 ตัวที่เพิ่มขึ้นมาจากตัว SE 3 แล้วอีกอันนึงเลยที่หลายคนไม่ทราบ ตัวรุ่น 11 จะมีเพิ่มเซ็นเซอร์เวลาเราไปว่ายน้ำที่สระหรือดำน้ำอะไรเงี้ย เขาจะบอกความลึกนะคะของระยะตัวน้ำเวลาเราดำลงไป เขาจะบอกเลยว่าความลึกตอนนี้ดำมาลึกเท่าไหร่เท่าไหร่เงี้ยเขาจะมีเซ็นเซอร์นี้มาให้ด้วยนะคะที่ SE 3 จะไม่มี มาที่เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างนะคะ ต้องบอกว่าแบตเตอรี่เนี่ยของรุ่น SE 3 เขาเคลมมาใช้ได้ประมาณ 18 ชั่วโมงนะ ถ้าตามสเปค ส่วนรุ่น 11 เนี่ยเขาเคลมมาว่าใช้ได้ประมาณ 24 ชั่วโมง ก็จะเห็นว่ามี gap ช่องว่างต่างกันอยู่ประมาณหนึ่งหล่อนแต่นี่คือรีวิวจากความเห็นส่วนตัวและประสบการณ์ของฉัน ฉันจะบอกเธอให้ฟังตรงๆเลย จากประสบการณ์ฉันที่ใช้มาฉันเป็นคนออกจากบ้านประมาณ 9 โมงเช้าเนาะแล้วก็จะกลับถึงบ้านประมาณเที่ยงคืนครึ่งเป็นอย่างนี้ทุกวัน เรียกว่าออกตอนฟ้าสว่าง แล้วออกอีกทีนึงคือหลังเที่ยงคืนเลยกลับบ้านมา เธอฉันต้องบอกว่าทั้ง 2 เรือนนี้ไม่ว่าจะเป็น SE 3 หรือ 11 ใช้หมดวันทั้งคู่ ไม่มีเรือนไหนหมดก่อน แล้วต้องชาร์จระหว่างวัน อันนี้จากการใช้งานของฉัน ส่วนใหญ่ฉันก็ใช้ประมาณแบบดูเวลานะคะ จับ tracking การออกกำลังกายนะคะ แล้วก็มีการแบบตอบแชทนะคะเช็คอีเมลนิดๆหน่อยๆบน Apple Watch หลักๆจะใช้งานประมาณนี้ หรือบางทีก็มีรับสายดูการแจ้งเตือนต่างๆ เท่านั้น ซึ่งการใช้งานประมาณนี้เธอมันคือการใช้งานทั่วๆไปที่ฉันใช้ ส่วนตัวใช้ 2 เรือนนี้ หมดวันทั้งคู่นะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย เพียงแต่ว่าตัว SE 3 เนี่ย ตอนฉันกลับมาถึงบ้านเที่ยงคืนนิดๆตีหนึ่งอะไรเงี้ย แบตเขาจะเหลือประมาณแบบ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย ในขณะที่ รุ่น 11 ฉันสลับเอาอีกวันหนึ่งเอาตัวรุ่น 11 ออกไปใช้ กลับหลังเที่ยงคืนเหมือนกันเลยใช้งานเหมือนกันเลย ตัวนี้แบตจะเหลือประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็ต่างกันนิดหน่อย ตัวนี้ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ จากการเปรียบเทียบการใช้งานที่เหมือนกันก็จะเห็นว่ามันก็แบตตัวนี้พร่องเร็วกว่าหน่อยนึงอะไรเงี้ย แต่สำหรับฉันไม่ได้เป็นปัญหาในการใช้งานเลย เพราะไม่ว่ายังไงก็ตาม Apple Watch อะเธอก็ต้องชาร์จแบตทุกวัน ไม่สามารถที่จะแบบหลาย ๆ วันชาร์จทีได้ ถ้าเป็น 2 ซีรีส์นี้ SE 3 กับ 11 อะ เธอต้องชาร์จทุกวันเลยเหมือนโทรศัพท์มือถือ แล้ว 2 ตัวนี้เขามีการอัปเกรดชาร์จเร็วมาให้ด้วย ดังนั้นสำหรับแก๊ปก็คือยังไงก็ต้องชาร์จทุกวันอยู่ดี อันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ 2 เลยก็คือเขามีชาร์จเร็วมาให้แล้วนะคะ ต่อให้ต้องชาร์จทุกวันก็ช่างมันเถอะ 15 นาทีก็เต็มแล้วอะเธอ 15-20 นาทีก็เต็มร้อยแล้ว เรียกว่าพร้อมในการใช้งานวันถัดไป ส่วนตัวแก๊ปจะเป็นคนที่จะชาร์จทุกครั้งที่อาบน้ำ เช่น อาบน้ำตอนกลางคืนก่อนนอนก็ชาร์จทีหนึ่งแล้วใส่นอน ตอนเช้าก่อนไปทำงานก็ชาร์จ พอใส่ออกไปทำงานก็เต็มร้อยอะไรเงี้ย ก็จะชาร์จวันละ2ครั้งเช้ากับก่อนนอน ก็ใช้ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร ต่อไปก็จะเป็นพวกฟังก์ชันอื่นๆนะคะ อย่างแรกเลยที่ต้องบอกว่าปีนี้มีการอัปเกรดมาให้ทั้งคู่น่าสนใจเป็นเรื่องของลำโพงนั่นเอง ปกติที่ผ่านมาซีรีส์ 10 อย่างเงี้ยเขาจะฟังพอดแคสต์ฟังเพลงได้เพราะเขามีลำโพงมาในตัวใช่ไหมคะ ปีนี้ 11 ก็ทำได้เหมือนเดิม ไม่ได้ประหลาดใจอะไร แต่ปีนี้ตัว SE 3 มีการอัปเกรดมาให้ ลำโพงของเขาฟังพอดแคสต์ฟังเพลงได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าปีนี้มันเป็นการลดช่องว่างระหว่างรุ่น SE กับรุ่นปกติ รุ่นปกติปีนี้แทบไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะเลย แต่รุ่น SE 3 เนี่ยมีการอัปเกรดมาให้ เอาเป็นว่าปีนี้ทั้ง 2 รุ่นนี้สามารถฟังเพลงผ่านลำโพงได้ทั้งคู่แล้วนะคะ แต่เธอฉันจะบอกว่าคุณภาพของลำโพงมันก็ไม่ได้ดีมาก มันอู้อี้อู้อี้อะ
เหลือจะไม่มีความจำเป็นอีกต่อไป เพียงแค่คำถามเดียวก็คุณผู้ฟังสามารถเอา
คงจะเป็น กฎธรรมเนียมประเพณีบางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์แล้วนะฮะแต่ว่าเป็นสิ่งที่ถ้า
เนี่ยอย่างตัวอย่างที่ฉันให้ดูคือชีวิตจริงอะความเห็นฉันคือมันใช้งานไม่ค่อยได้จริงหรอก ฟังเพลงฟังอะไรมันก็อู้อี้อู้อี้น่ารำคาญไปฟังใน iPhone จะดีกว่า แต่การมีไว้ก็คือ มีไว้คุยสนทนานั่นนู่นนี่ รับสายวางสายโทรเข้าโทรออก บางทีเราไม่ได้เอา iPhone ออกไปหรือลืมไว้ข้างบนอะไรเงี้ย เราอยู่กับ Apple Watch ก็ใช้ในการสนทนาจะ work กว่า และปีนี้ทั้ง 2 ตัวนี้ให้มาเป็นชิป S10 เหมือนกันเลยนะคะ เรียกว่าใครซื้อ SE 3 ปีนี้ อัปเกรดได้ยาวๆเลย เพราะเป็นชิปตัวเดียวกับรุ่นพี่เนาะ แล้วก็มากับชิป 5G แล้วด้วยนะคะ ก็มีการอัปเกรดอัปเดตขึ้นมา แต่ส่วนตัวฉันไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรเยอะ เพราะว่าจอ Apple Watch อะเธอมันเล็กมาก เราคงมาทำงานอะไรบน Apple Watch เยอะๆไม่ได้อยู่แล้ว มันแค่ใช้เป็นตัวในการดูการแจ้งเตือนต่างๆ เป็น device เสริมในการ tracking เรื่องสุขภาพเท่านั้นเอง ดังนั้นตรงนี้แก๊ปจะไม่ได้ให้ความสำคัญมาก อันนี้เป็นความเห็นของแก๊ปนะคะ กลับมาที่การวิเคราะห์กันบ้างนะคะ ถ้าพูดถึงการวิเคราะห์นาฬิกาทั้ง2เรือนนี้ อันไหนเหมาะกับใคร ต้องบอกเลยว่าเรื่องแรกที่แก๊ปจะดึงมาพูดเป็นเรื่องของราคานั่นเองนะคะ Apple Watch SE 3 เปิดตัวมาราคาตัวเริ่มต้นขนาดเริ่มต้นเลย 8,500 บาท ในขณะที่ Apple Watch 11 เปิดมาราคา 14,900 บาท ถ้าเทียบกัน 2 ตัวนี้ โอ้โห เธอราคาต่างกันเกือบ 1 เท่าตัวเลย อันนี้เราต้องคุยกันยาว ถ้าถามความเห็นของฉันเลยนะ ราคาที่ต่างกันประมาณนี้แน่ละมันเป็นเรื่องของวัสดุที่มีให้เลือกด้วยส่วนหนึ่ง SE 3 มีแค่วัสดุอลูมิเนียมอย่างเดียว ในขณะที่รุ่น 11 เนี่ย เราสามารถเลือกวัสดุเป็นไทเทเนียม แล้วก็มีสีให้เลือกเยอะกว่า เพราะ SE 3 มีแค่ 2 สีเท่านั้นคือ Starlight กับสีดำนะคะ อันนี้เป็นหนึ่งใน option ที่คุณสามารถเลือกได้ แต่เธอฉันจะบอกว่าถ้าเธอมองในแง่ของความคุ้มค่าและการใช้งาน แบบสำหรับผู้ใช้งานทั่วไปนะ เรื่องแรกเลยเป็นเรื่องของหน้าจอ ราคาที่ต่างกัน 1 เท่าตัวเนี่ย ฉันต้องบอกเลยว่าปีนี้เขามีการลดช่องว่างมาแล้วก็คืออะไรคะ จอติดตลอดทั้งคู่แล้ว เสน่ห์ของนาฬิกาคือจอติดตลอด ซึ่งปีนี้เขาให้มาแล้ว จุดด้อยของ SE 3 จะมีแค่กรอบหน้าจอที่ใหญ่กว่าหน่อยนึงเนาะ แล้วก็นิดหน้าจอน้อยกว่าแค่ 1,000 นิตเท่านั้น เธอฉันจะบอกว่า 2 อันเนี้ยไม่มีผลเลยสำหรับใครที่รำคาญกรอบหน้าจอหนา ฉันมีสูตรโกงที่ฉันใช้ประจำก็คือเธอก็ตั้ง background หน้าจอเป็นกรอบดำสิคะ ก็จะดูไม่ออกเลย จอก็จะดูไม่อึดอัด อันนี้เป็นอะไรที่ฉันใช้อยู่แล้ว ซึ่งปกติฉันเป็นคนใช้หน้าจอกรอบดำอยู่แล้วเธอมันก็เลยไม่เป็นปัญหาเลยที่กรอบหน้าจอมันจะเล็กกว่าหน่อยนึง 2 เลยที่หลายคนจะกังวลเป็นเรื่องของเซ็นเซอร์หล่อน อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวของฉัน ความเห็นส่วนตัวของฉัน เซ็นเซอร์ที่ Apple Watch SE 3 ให้มา คุณสามารถวัดอัตราการเต้นหัวใจได้ Fitness Ring มอนิเตอร์การออกกำลังกายได้ครบ การจับการเต้นของหัวใจโซน 1 โซน 2 โซน 3 สาย cardio อยากรู้ตรงนี้เขา report ให้ 4 เรื่องการจับการนอนหลับ หลับลึก หลับกลาง หลับตื้นนะคะ เขามีการมอนิเตอร์ให้หมด จริงๆ ถ้าคุณเข้าไปที่แอป Fitness ของ Apple จะเห็นเลยว่าเซ็นเซอร์ที่ Apple Watch SE 3 ให้มาครบถ้วนทั้งหมดในการมอนิเตอร์สุขภาพ เพียงแต่ว่ารุ่น 11 จะมีการอัปเกรดพิเศษมาให้ในเรื่องของ ECG วัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจ นะคะ ซึ่งตัวนี้จากความเห็นฉันนะเธอ ถ้าเธอไม่ได้มีปัญหาสุขภาพอะ เธอก็จะงงๆนิดนึงว่ามันมีประโยชน์อะไร อย่างความเห็นฉันส่วนตัวเลยที่ฉันใช้แล้วมีปัญหาคือ ECG เขาว่าเธอจะต้องเอามือแตะที่เม็ดมะยมค้าง แล้วนั่งนิ่งๆ 30 วินาทีถึงจะวัดค่าได้ แล้วสมมติวัดค่ามาแล้วมันยังไงต่อ อย่างตัวฉันนะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้มีปัญหาสุขภาพอะไรเลย อายุประมาณ 30 กว่าอะไรเงี้ย หรือน้องๆคนไหนอายุ 20 กว่า 10 กว่าอย่างเงี้ย เธอไม่ได้มีปัญหาสุขภาพอะไร การวัด ECG อ่ะมันแทบไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรสำหรับการใช้งานทั่วๆไปนะ อันนี้ต้องเว้นไว้ก่อน แต่ถ้าคุณมีปัญหาสุขภาพเฉพาะ มันก็อาจจะมีความจำเป็น แต่สำหรับคนใช้งานทั่วไป แกมองว่าไม่ได้เป็นประโยชน์สักเท่าไหร่ หรืออีกเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งที่ 11 ให้มาเป็นเรื่องของการวัดออกซิเจนในเลือด ฉันก็ลองวัดอยู่นะเธอ แต่ว่าวัดแล้วไง สมมุติมันก็รายงาน report มา 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ 100% นั่นนู่นนี่ ฉันมีคำถามว่าแล้วไงต่อ ฉันไม่สามารถเอาผล report ตรงนั้นไปทำอะไรต่อได้ ซึ่งฉันมองว่าสำหรับการใช้งานทั่วไปเซ็นเซอร์ประจำที่ SE 3 ให้มามันครบถ้วนอยู่แล้ว แต่ถ้าเธออยากได้ extra เช่น ECG วัดออกซิเจนในเลือด เธอมีปัญหาสุขภาพ เธอก็ข้ามไปตัว 11 อันนี้อาจจะมีประโยชน์ แต่ใช้งานทั่วไปฉันมองว่าไม่จำเป็น นอกนั้นนะเธอทั้ง2รุ่นนี้ทำได้เหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเป็นรับสายวางสายโทรเข้าโทรออก อ่านแชทไลน์ตอบแชทไลน์นาฬิกา Apple Watch ทั้ง2เรือนนี้ทำได้เหมือนกันเลยอ่ะเธอ คือความเห็นส่วนตัวฉันนะ แค่ความต่างเรื่องของเซ็นเซอร์ที่ให้มาสำหรับฉันนะ พวกนั้นมัน extra ฉันไม่ได้ใช้งาน จากประสบการณ์ฉันที่ใส่ Apple Watch มาหลายปีนะ ECG กับออกซิเจนในเลือดฉันแทบไม่ได้ใช้เลย แล้วไอ้สิ่งที่เราไม่ได้ใช้เนี่ย มันกำลังจะเป็นส่วนต่าง 1 เท่าตัวไงเธอ ถ้าถามความเห็นของฉันนะ ถ้าเป็นฉัน ฉันเป็นคนหนึ่งที่ซื้อของที่ความคุ้มค่าเป็นหลัก มีการเอาราคามา compare กับการใช้งาน และเลือกของความคุ้มค่า ส่วนตัวฉันใช้งานประมาณนี้ ฉันเลือกเป็น Apple Watch SE 3 ในปี 2025 เพราะฉันมองว่า 1 ราคาค่อนข้างตอบโจทย์ การใช้งานฟังก์ชันทุกอย่างตอบโจทย์ต่อการใช้งานมากๆเลยนะ ใครที่คิดว่ามีรูปแบบไลฟ์สไตล์การใช้งานคล้ายๆกับฉัน ฉันมองว่า SE 3 ราคาที่เปิดมาแบบนี้ในปี 2025 คุ้มมาก แต่ใครที่มองว่าคุณพี่หนูอยากได้ Apple Watch สักเรือนตัวจบ จบจบไปเลย จอใหญ่ๆเห็นชัดๆนะคะ เรื่อง budget ไม่ใช่ปัญหา อาจจะมีปัญหาสุขภาพหรือไม่มีปัญหาสุขภาพก็ได้ แต่ต้องการเซ็นเซอร์ครบๆ เผื่อวันหนึ่งหนูอยากวัด ECG วันหนึ่งหนูอยากรู้ออกซิเจนในเลือด หนูเป็นคนซื้อมาเรือนหนึ่งแล้วใส่หลายปี 4-5 ปีอะไรเงี้ย แล้ว budget ไม่ใช่ปัญหาเลย คุณก็ซื้อรุ่น 11 ได้เลยค่ะ เป็นตัวจบ เซ็นเซอร์ทุกอย่างมีให้ครบ อันเนี้ยซื้อมาแล้วไม่ต้องเป็นกังวลเลยว่าอนาคตข้างหน้าอยากใช้แล้วไม่มีจะทำไง อันเนี้ยเขามีมาให้หมดแล้ว คุ้มค่าใช้งานทั่วไปมา SE 3 อยากได้อะไรครบๆ ใช้นานๆ budget ไม่ใช่ปัญหาไปรุ่น 11 ค่ะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่แก๊ปจะบอกนะคะ ตอนนี้ช่องแก๊ปมีปักตะกร้า Apple Watch นะคะ SE 3 กับรุ่น 11 ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คนที่ซื้อผ่านตะกร้าของแก๊ปจะได้อยู่ 2 อย่าง อย่างแรกเลยก็คือคุณจะได้ Apple Watch ในราคาพิเศษนะคะ ส่วนใหญ่ตะกร้าที่ปักในช่องแก๊ปจะมีโปรเล่นนะคะ ยิ่งถ้าเป็นช่วง 10 10 11 11 12 12 อะไรเงี้ย ช่วงที่ Shopee เขาเล่นโปร เธอบางท่านได้ลดกันหลักหลายๆพันก็มีนะคะ ได้เป็นส่วนลดกันไปเลยหลักพันเลยเนาะก็มีนะคะ แล้วอย่างที่2ที่คุณจะได้ก็คือ คุณจะได้สนับสนุนผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้นะคะ ในการทำคอนเทนต์ต่อไปนะคะ เพราะว่าทุกออเดอร์ที่คุณสั่งซื้อเข้ามาผ่านตะกร้าของช่องแก๊ปเป็นขวัญและกำลังใจให้แก๊ปนะคะ ในการทำคอนเทนต์แบบนี้ต่อไปนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสออกไปใช้ของ แล้วก็กลับมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากสนับสนุนช่อง ก็อย่าลืมอุดหนุนที่ตะกร้าของแก๊ปนะคะ มีปักไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วหล่อนฉันจะบอกว่าใครที่ไม่เคยซื้อ Apple Watch เลยนะ แล้วเธอกำลังจะมาซื้อ มีข้อดีอะไรบ้าง มันจะมีข้อดีเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่ฉันจะแชร์ให้เธอฟัง เรื่องแรกเลยเป็นเรื่องของการตั้งปลุก ฉันแนะนำว่าให้ใส่ Apple Watch ตอนนอน เพราะตอนปลุกมันปลุกดีมากๆ ใครใช้ iPhone มาปลุกบางทีตกใจเสียงดังใช่ไหม Apple Watch เวลาปลุกนะเธอ เขาจะสั่นที่ข้อมือติ๊กๆติ๊กๆติ๊กๆเหมือนมีผู้ชายมาสะกิดเราเลยเธอ คือมันแบบ มันเป็นความรู้สึกที่ดี แล้วลำโพงเขาตัวเล็ก เสียงเขาจะเบาๆ เหมือนมีคนมากระซิบข้างหู เป็นการตื่นแบบผู้ดี ตื่นแบบไม่ตกใจอะไรอย่างเงี้ยเธอ ข้อ2เลย ไฟฉายตอนคืนเลิศมาก เธอใส่ติดข้อมือเวลาลุกมาเข้าห้องน้ำ กดโหมดไฟฉายค่ะ เดินไปห้องน้ำได้ ไฟมันไม่ได้สว่างมาก พอกำลังเห็นทาง เธอจะไม่รู้สึกแสบตางัวเงียอะไรเลย และเรื่องที่3นะคะ ฉันจะบอกเลยว่าการที่มี Apple Watch เนี่ย มันเชื่อมต่อกับ iPhone ของเราไร้รอยต่อมากๆ คนโทรเข้าโทรออกอะไรอย่างเงี้ย หรืออ่านแชทการแจ้งเตือนเธอมันเลิศ มันไม่มีปัญหาตะกุกตะกักเหมือน Watch ยี่ห้ออื่นเลย การใช้ Apple Watch คู่กับ iPhone เป็นอะไรที่ไร้รอยต่อสุดๆ แล้วอย่างสุดท้ายก็คือการมอนิเตอร์สุขภาพ ใครที่มาใส่ SmartWatch พวกนี้ แล้วได้อ่านการมอนิเตอร์สุขภาพในมือถือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนอนหรือการออกกำลังกาย หล่อน ถ้าหล่อนได้ดูการมอนิเตอร์แล้ว ฉันบอกเลยว่าวันไหนไม่ใส่เธอจะรู้สึกหงุดหงิดเลย นี่คือประสบการณ์ของฉัน การมี Apple Watch มันเลิศแบบนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไง ซื้อไม่ซื้อชอบไม่ชอบอะไร ก็อย่าลืมมาแชร์กันฟังที่ใต้คอมเมนต์นะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย
แล้วสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ ตอนนี้ช่องเรามี TikTok แล้วนะคะทุกคนสแกนได้นะ